สวัสดีครับ เดี๋ยวรอบนี้จะพาขึ้น เขาพังครับผม นี่ครับ มาตรงนี้ก่อนนะครับ กดกดใน จี พี เอส แหละครับผมไอ้ตรงยอดเขาพังแล้วครับผมมันจะมาตรงนี้ แล้วก็ตรงเข้าไปในนี้ครับ ตรงไปประมาณสี่ร้อยเมตรไปจอดรถข้างในครับเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปครับผม ฝนตกครับ นี่ครับ น่าจะขึ้นทางนี้ครับ เดี๋ยวรู้ครับผมบ่ายสามแล้วไป ตะกี้ไม่น่าใช่ครับน่าจะอันนี้ครับเดี๋ยวลองใหม่ครับผม ช่วงแรกใช้ได้เลยครับผม <laughs> เหนื่อย ดีมีเชือกให้นะครับ ถ้ามีถ้าไม่มีเชือกงานเข้า ชันนะครับ <laughs> ใครจะมาเตรียมตัวนะครับ ประมาณสี่สิบนาทีครับผมเดินแบบไม่หยุด <coughs> นี่ แล้วก็ พอขึ้นมาปุ๊บจะแยกครับ ซ้ายกับขวานะครับ อันนี้น่าจะเป็น แก๊งวิ่งเทรลครับวิ่งไปลงทางนี้ครับขึ้นทางนี้ไปลงทางนี้ประมาณนะเดาเอา เดี๋ยวจะลองเดินไปทางนี้ก่อนครับขึ้นไปยอด เดาล้วนๆครับ คิดว่าใช่ครับเดี๋ยวรู้ครับแป๊บเดียว <laughs> เป็นแบบนี้ครับนี่ เอ้าเนี่ยเขาลงไปทางนี้ได้เนี่ย อาจจะลงไปอีกทางหนึ่งครับผม นู่นครับลงไปอันนู้นนะครับเลี้ยวซ้ายครับ ไปนอนนู่นครับ อันนี้น่าจะเขาต่อครับผม สงสัยตูดแหลมๆเหมือนตัวต่อ นี่ครับประมาณนี้ครับ เลือกผิดนะครับ สี่โมงสิบห้าครับเดี๋ยวจะลองขึ้นไปนู้นครับจากนี้ไป กี่นาทีครับผม อันนี้มีแค่นี้ครับอันนี้มี เนี่ยครับไม่รู้เดินไปไหน คงจะลงทางนี้ได้ครับ นี่ เกือบแล้วครับ ประมาณสิบห้านาทีครับจากนู่นมาตรงนี้ ถึงแล้วครับ ประมาณนี้ครับผม ถ้าจากข้างล่างก็ตีว่าประมาณสักชั่วโมงนึงครับ แต่ชันนะครับ ชันประมาณสี่สิบห้าขึ้นเลยอะ สี่สิบห้าองศา สี่สิบห้าห้าสิบเลยอะ นี่ครับประมาณนี้ครับ นู่นครับเสม็ดนางชีครับ เห็นไหมนั่นแหละ ตอนแรกจะขึ้นทางนี้นะครับไม่ใช่ครับ หรืออาจจะได้ครับเดินมาทะลุหากันนั่นแหละแต่ว่ามัน แต่ว่าขับรถมาก่อนครับปึ๊บ นี่ครับมาจอดแถวนี้ครับ แล้วค่อยเดินขึ้นมา เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับเดี๋ยวจะขึ้นไปนู่นนะครับ เขาต่อครับ เสม็ดนางชีอ่าวพังงา กระบี่ครับทางนี้ แต่ไม่รู้ว่านั่นภูเขาอะไรครับผม เขางอนนาคเราก็ไม่รู้ ที่นอนครับที่นอนประมาณนี้ครับ นี่ครับเอาขยะมาทิ้งก็ อันนี้น่าจะเป็นส้วมครับฝั่งนี้ นี่ ทิ้งขยะกันเกลื่อนนะครับ ส้วมครับฝั่งนี้ส้วม มันก็มานอนอยู่ฝั่งนี้ ที่นอนน้อยครับ บรรยากาศตอนเช้าครับ ประมาณนี้ ไม่มีทะเลหมอกครับวันนี้ ไม่มีน้ำนะครับบนนี้ต้องเอาน้ำมาด้วย ไปแล้วครับ อย่าลืมนะครับมาอย่าทิ้งขยะไว้นะครับเนี่ยอย่าง เนี่ยครับ ทิ้งไว้เดี๋ยวก็ต่อไปก็เกลื่อนอีก คล้ายๆรองเท้านาลีเลยครับ หรือใช่ก็ไม่รู้